สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่ค้าจะมาทำต่างหูจากแม่พิมพ์ Hologram ให้ดูค่ะ แม่พิมพ์ Hologram เป็นแบบไหนก็คือนี่ตัวนี้ ชึบ ตัวนี้เขาจะ เวลาเขาโดนแสงอะค่ะลูกค้าเขาจะรุ้งรุ้งแสงหน่อยอะค่ะแบบเขาเล่นแสงตอนนี้ลูกค้าไม่เห็นเนาะเพราะว่าในห้องนี้ค่อนข้างจะมืด แต่เวลาแม่ค้าทำเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวแม่ค้าเอามาเล่นแสงให้ดู นี่เป็นผลงานสำเร็จนี่แม่ค้าใส่โชว์ให้ดูเลย ถ้าไม่สวยต้องโทษแม่ค้า นี่เพราะว่าผลงานสวยไงแต่คนใส่ไม่สวยก็ต้องโทษแม่ค้านะ จากดอกจ้า อย่าเติมทองนะดอกไม้แห้งนะ เห็นใหญ่ๆแบบนี้นะคะลูกค้าไม่ได้หนักนะหูแม่ค้าไม่ได้ยานดูได้เลยไม่ยานไม่ยานไม่ได้หนักนะใส่เก๋ๆออกไปข้างนอกอ่ะ เอาลูกค้าบางท่านถามช่วงนี้ใส่แมสจะเก๋ไปไหนเอาเวลาเราปิดแมสใช่ไหมคะเวลาเราทานข้าวเปิดออกมาอุ้ยสวยนี่อย่างนี้ไงลูกค้าโอ้ ใส่ได้ออกไปข้างนอกแบบน่ารักน่ารักไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ อันนี้ชิ้นงานแห้งแล้วเรียบร้อยนะคะแม่ค้าหล่อจาก Epoxy Resin ค่ะแล้วก็ใส่สีใส่กากเพชรแล้ว แกะออกมา ก็จะรุ้งๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นแม่พิมพ์ Hologram นะคะลูกค้า จะออกเป็นนี่ค่ะรุ้งๆเลย หล่อออกมากี่ครั้งก็เป็นรุ้งๆอย่างนี้นะคะลูกค้า สวยงามมาก ยิ่งถ้าเขาโดนแสงแดดนะคะโอ้โห วิ้งมากเลย อันนี้แม่ค้าจะเลือกชิ้นนี้กับชิ้นนี้มาทำต่างหู ชิ้นอื่นเก็บก่อนนะคะ อันนี้เราก็จะมา จุดตำแหน่งนะคะ อันนี้แม่ค้ามาร์กไว้นี่ ได้ละ อันนี้สว่านแม่ค้าเองค่ะ ทำหล่นเนี่ยแตกเลยลูกค้าต้องเอาเทปมาพันไว้แต่มันยังใช้งานได้อยู่นะนี่ไงจูด แล้วเราก็ มาเจาะเลยค่ะ ก็ตั้งให้ตรงนะคะลูกค้า ก็เจาะเลย นี่ เห็นไหมคะ แม่พิมพ์เรียบๆก็เอามาเจาะเองได้นะ นี่ก็ได้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวไปทำความสะอาดอีกทีค่ะ อีกหนึ่งชิ้น เรียบร้อย อุ้ย เรียบร้อย นี่เราก็ได้รูเรียบร้อยแล้วค่ะ เช็ดทำความสะอาดนะคะ นี่ดอกไม้แห้งค่ะ แม่ค้าเลือกสีขาว ก็จะเข้าแบบว่าสีละมุนละมุนกับสีฟ้าตัวนี้นะคะ อันนี้ดอกไม้แห้งแบบทับนะคะ ลูกค้าก็จะแบนๆหน่อย เดี๋ยวเอามา เคลือบ UV Resin ค่ะ ไหนด้านหน้าด้านหลังเดี๋ยวนะคะ อุ้ย โอเค ถูกแล้ว ก็ทา UV เคลือบเลยนะคะลูกค้า ปึ๊บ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  ทาเคลือบแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็อบจ้ะ อบสักครู่นะคะ ตัวนี้แม่ค้าก็จะอบสักประมาณ1นาที ครบเวลาแล้ว กลับด้านกันนะคะ เคลือบด้านหลัง โอเค เรียบร้อยแล้วก็อบต่อค่ะ อันนี้ก็แม่ค้าก็จะอบ1นาทีเหมือนเดิมค่ะ คือตัวนี้มันแห้งเร็วอะค่ะลูกค้าตัวเนี้ยแม่ค้าก็เลยอบแค่ประมาณ1นาทีนะคะ ครบเวลาแล้ว นี่ค่ะปุ๊บแม่ค้าก็จะกลับด้านนะคะแม่ค้าจะเคลือบอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้มีส่วนเกินออกมา มีส่วนเกินออกมาบางๆ แม่ค้าก็จะตัดค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ เคลือบให้เขาแข็งแรงนะคะ อีกสักชั้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวชั้นนี้นะคะจะอบนานเลย ก็ประมาณสัก3นาที 4นาทีแม่ค้าจะตกแต่งด้วยมุกนะคะ โอเค อบแล้วนะคะ อันนี้อบยาวๆเลย ครบเวลาแล้วนะคะลูกค้าก็มาแตะๆดูค่ะ ว่า เขาเหนียวไหม ถ้าเขาไม่เหนียวเขาเรียบเขารื่นอย่างนี้นะคะก็แปลว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ ตรงนี้มี เศษเกินลงมานิดนึง แม่ค้าขออนุญาต ตัดตกแต่ง เรียบร้อยแล้ว จะเอามาติด บนชิ้นงานเรซินนะคะ นี่ดีกว่า อันเล็กไปไว้ตรงนี้ นี่ไหมคะจะติดอย่างนี้ ห้ามเคลือบนะคะลูกค้าชิ้นงาน Hologram อะค่ะลูกค้าถ้าลูกค้าเคลือบเขาไปนะคะหรือเพ้นสีทับเข้าไปนะคะตัว Hologram จะไม่เห็นนะคะลูกค้าฉะนั้นห้ามเคลือบค่ะเราก็ จะใส่ UV resin แค่ตำแหน่งที่จะติดดอกไม้แห้งนะคะ โอเค แล้วก็อบค่ะ กลับด้านเขาหน่อยนะคะลูกค้าแสงเขาจะได้โดนด้านหลังด้วย ครบเวลาแล้วนะคะ โอ้แข็งแรงค่ะลูกค้า แน่น ถ้าสมมติว่าลูกค้าเคลือบแล้วนะคะรู้สึกว่าตรงช่วง ปลายใบเนี่ยค่ะเขายังไม่แข็งแรงนะคะลูกค้าก็สามารถ เคลือบเขาทาเคลือบเขาได้อีกนะคะลูกค้า ให้เขาแข็งแรงค่ะเวลาเราใช้งานจริงเขาจะได้ไม่หักนะคะ อันนี้ คู่เขาค่ะ ใส่ผีเสื้อดีไหมอะลูกค้า ผีเสื้อจิ๋วๆเนี่ย เดี๋ยวลองก่อนนะ โอ้เอามาใส่ก็น่ารักอะเนี่ย คนละตัวไหม ก็โอเคนะลูกค้าเนาะแม่ค้าใส่ผีเสื้อก่อนดีกว่า นิดเดียวพอค่ะ นี่แหละ ปึ๊บ ลูกค้าตรงนี้ลูกค้าอย่าทา ทาแล้วอย่าเยอะนะคะ นี่มันไหลไปโดนที่อื่นด้วยแล้ว นี่ มันไม่สวย ปึ๊บอบแล้ว เสร็จแล้วลูกค้า เสร็จแล้ว ดึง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  อันนี้เอาคู่เขามาใหม่ นี่คู่มาใหม่ ประกอบร่างจ้า ชืบ อุ้ยลูกค้าใส่ได้พอดิบพอดี อุ้ยอุ้ยร่วง ฟึบ ฮือ น่ารักไหมคะ ประกอบร่างก็ง่ายมากเลยลูกค้า ถ้ารูเราเจาะไว้ พอดีนะคะ ลูกค้าก็จะ ใส่ได้เลย อุ้ย ตรงนี้แอบเล็กอะ ใส่ได้ไหมอะ อุ้ยได้ ฟลึบ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ ต่างหูของเรา น่ารัก เดี๋ยวแม่ค้าพาออกไปดู ตอนเขาเล่นแสงแดดนะคะ เดี๋ยวออกไปดูกัน เห็นไหมคะลูกค้าเล่นแสงมากๆ เนี่ยลูกค้าสวยมากเลย เล่นแสงสุดๆ